สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มา มื้อนี้นะคะก็จะไปเลี้ยงวัวนะคะว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ คือ เอสเสร็จแล้วนะคะเมื่อวานนี้ไปคนหินก่อนเสร็จแล้วบันนี้ อย่างนี้
ขอหมาจักตัว
โอ้ยบ่ให้แล้วนะ ขอหมาจากตัวแน่ว่าสั่น บ่ให้แล้วนะเอิ้นอึ้งลึงนี่เฮ้ย หมูตอนอึ้งอึ้งลึงนะคะอย่าลืมใช้ยานั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ เหมือนคลิปแกล้งเลยค่ะทุกคนคลิปนี้ มันคลิปแกล้งนะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นคลิปอะไรนะคะ ก็จะมาแอบคุยลับๆล่อๆว่าให้ไม่ในหูนะคะ เงินเล่าอยู่ท้องคุณนะคะพี่น้อง เห็นว่าเขาจะซีโซโซละ นะคะก็คือมีวัดของเขานั่นเองเออเราต้องมาแอบ ก็เรื่องคาดว่าเขามาแอบลับเกินไปนะคะ มากันสีห้าวๆเนาะ คือวันนี้นะคะเราจะไปเลี้ยงงัวคือเก่าเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้คือเฮ้ย รถอยู่โอ้ยรถอยู่พุ่นลืม เฮ้ยทำไงดีอะ ว่าเป็นอย่างนี้จังกลับไปเอาก็ได้ จะขึ้นเพราะ คือ เมื่อวานนี้นะคะ ไปขนหินเนาะ เมื่อวานนี้ไปขนหินขนหินเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ววันนี้พ่อแม่ก็ไปเรื่อยใหม่เหมือนเดิมแล้ว เจ้าของก็ได้ไปเลี้ยงงัวกับแม่วันเหมือนเดิมเหมือนกัน แล้วมื้ออื่นวันจันทร์เวรสกรมื้ออื่นเช้าต้องไปตั้งแต่เช้าๆอีกบัดนี้ตายมื้อแลงการบ้านอุกทึกคึกโครมแน่นอนนะคะเออ มื้อแลงหรือมื้อนี้นะคะสิได้ ซักผ้าด้วย ไปดูนางพี่น้อง อุ้ยนางเหลียวมากงานนี่ว่อนๆเลย นางเห็นอยู่บ่ล่ะ สิไกลกล่องอยู่จังไหนเด้อบ่ต้องบ่ต้องการที่จะเอากล่องยืดลงไปนะคะเดี๋ยวนางสิฮู้นะคะตอนนี้นางก็น่าจะลุบๆเหมือนกันละมั้ง เนาะ กล้องก็จะเหลื่อมๆนะคะเพราะว่ามันได้ใช้กล้องอันนั้นโดยตรงเนาะใช้เป็นกล้องอันนั้นแทนนะคะไม่ใช่กล้องอัดคลิปแบบ เนี่ยจะถืออันนั้นนะพี่น้องไม่ใช่อัดอย่างนั้นนะคะเพราะเป็นโทรศัพท์เหมือนเดิมเท่านี้ล่ะเนาะ งบประมาณยังไม่ถึง บ่แม่นว่างบประมาณบ่ถึง คือบ่มีเงินเลยนะคะพี่น้องค่ะ บ่ซั้นข้อยก็บ่ได้มาเปิดช่อง YouTube อยู่นี่ ขออนุญาตเสียบสายชาร์จแบตนะคะ พี่น้อง โอ้มันบ่เข้าตั้งแต่โดน หือ มันบ่เข้าตั้งแต่เหิง เดี๋ยวกรุณาขอเวลานิดนึงนะคะ อันนี้คือเสียงเสียงรักษาเบเกอรี่นะคะพี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวสิพาเปิดยางรอบๆรอบๆไปนิดนึงก่อนไปพี่น้อง ไปไปเดินให้นางรู้นะเขาต้องอ้อมไปข้างหลังนี่พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง เขาเจ้าคุยกันอยู่ไส เขาเจ้าคุยกันอยู่ไส ฮะ พี่น้องนางเห็นข่อยระบาดที่นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูผักคะน้านะคะทุกคน ผักคะน้าที่ปลูกไว้รอบนั้นนะคะ คือ ก็กำลังกำลังเป็นใบผักคะน้าแต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้กินบ่เพราะว่าบ่ได้รดน้ำจักเทื่อนะ ก็สิว่ามา บ่ได้รดน้ำมันจักเทื่อบ่รู้ว่ามันสิยืนให้บ่บุ แนวใดบุ นะ ก็ได้นะคะ คือก็ออกเป็นตัวบุ่มดีเดะ เอาฝุ่นมาใส่แล้วนะคะรอบนึง แต่ว่าน้ำบ่ได้รดจักเทื่อนะคะ ไก่เขาก็มาเขี่ยเนาะ เหมือนอาหารไก่นะคะ หม้องนี้แหม สะออน ก็คือปลูกเป็นบบดีแท้หม้องนี้ อุ้ยหนู หนูอย่าเหยียบอย่างนั้นสิอีเหี้ย เหยียบผักกู ล่าสุดไปกัดทางใดก็บ่รู้ บ่ได้หดผักนะคะ งั้นเราก็จะไม่หดเนาะ มื้อหน้ามื้อใดมันมันก็จั่งสิมาหด มันงามก็ปานว่าสิได้กินมันหลายเนาะ บ่ได้กินคือเก่า เดี๋ยวเราสิพาอ้อมไปทางพี้ เดี๋ยวจะพาอ้อมไปทางพี้ด้วย อุ๊ย คลิปจ๊ะเอ๋แต่โป๊ะแตก วันเรารู้อยู่แล้วเดะ ว่าเรามาน่ะ แต่ว่าเราบ่รู้ว่าเราจะไปทางใดนะคะ เดี๋ยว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  ขออนุญาตนะคะ
สามหมื่นสามหมื่นเนาะ ที่กระจายมากที่กัน
หนูถอดนะคะหนูถอดสายชาร์จแบตนะคะ หนูถอดสายชาร์จแบตเพื่อ ว่ายังไงเดี๋ยวจะพาเข้าไปนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ สิเข้าไปจั่งใดล่ะบัดนี้
ตามเมียง จะมัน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 จะเป็นตามเมียงเฮาบ่จัก
เดี๋ยวเราจะเข้าไปประตูนี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปประตูนี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปประตูนี้นะคะพี่น้องค่ะ โอเค ได้ยินนะคะ ได้ยินก็จะค่อยๆนะคะ กลัวเขาได้ยินนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยนะคะ ทางทางเปิดมันอยู่ทางทางเปิดมันอยู่ทาง
มันก็สิว่าสี่พันก็สิพอเฮ็ดอยู่แต่เฮ็ดดามเม็ดนี่ย่าไปหาให้ สองสามเม็ดหนึ่งย่า พวกเม็ดหนึ่งก็พอมันว่า เอาสามพันตอด
หนีบ หนีบมือ
มันตอดมัน
ไปสิออกมาข้างนอก
ย่ามันบวมเนาะมันบ่ได้เพีย
เจสซี่นะคะ เหลือแค่คนต้องเข้าไป แล้วคนจะเข้าไปยังไงทีนี้
กินดูกินดู
จะไปไล่ไล่ดอก
บ่ตายเป็นตายอย่าง บานกูห้องมาใส่อีก บอกแม่น้อง โอ้ยเบิ่งมันเด้อมันเป็นจังได๋เฮาอยากให้ เห็นเขาบอก อืม รู้สึกว่า ต่อหน้าเฮาได้นั่น
ถ้าหลับหลังนี่เป็นจังได
เออ บ้านนี้ ก็คือว่าแล้วคนเป็นหลายบวมหลายยางบ่ได้เนาะ ก็พากันจูงจูงดามอาทิตย์กว่านี่ก็สิไปกินหยังดามอาทิตย์กว่าบ่ได้ไปเดือนสองเดือนก็แม่นว่า พามันไปเข้า อย่ากินหลายหลายไปขี้ดุ มันอยากเนาะ เฮาบอกกันจะเสือได้หมื่น เดี๋ยวยายสิเป็นผู้ออกเงินสิโทรไปหาบักเอกมันส่งให้เดือนละพันค่าเพิ่นเปิดเขาว่า คุยกันเรียบร้อยเขาก็ไปซื้อมาถุงหนึ่งสองร้อย เอามาให้มันใส่ซะก่อนเขาว่า คือใส่บ่ให้เบิดก็สั่น อืม มีจีบีได้เลยมันตาย บาทบักเลี้ยงคือนานมากแท้เขาเลยว่า
นางเห็นเราแล้ว
ไปเลย เลย เอาไปใส่เงินให้มันลอย
ไก่น้อยตายอ่ะ นั่งเห็นแล้วพี่น้องนั่งเห็นแล้วนะคะไม่ต้องแอบอีกแล้วนะคะ ตายไปอีหลีเด้ตัดแบตต่อจ้าล่าสุด ทอกำเนิดนี่น้องแม่ แอบลุกลี้ลุกล่นอยู่ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ นี่มันอยู่นี่ บ่ต้องบ่ต้องเลยบ่ต้องเลย ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ตูบเอ๊ะห่วย โอ้ ข้าแต่ไรหมา ไป ไปค่ะ อุ้ยหูมึงกูนึกว่าหมูสามสั่น <laughs> ไปค่ะตุนลิงวลิงอะ ไป คลิปนี้นะคะเป็นเป็นคลิปที่มาหายายแอบแอบเบิงยายนะคะ แล้วก็โป๊แตกก็ รู้เรื่องแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังที่จะเดินทางนะคะ ไปหางัวนะคะ เดี๋ยวเราไปเลี้ยงงัวก่อนโดยพี่น้องปองไปคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละสวัสดีจ้า ถ้ามีคลิปอื่นก็คงเห็น